ครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้พบพ่อครับหมอแคนทิวลี่คนบ่ขาดแคนนะครับมื้อนี้หมอแคนทิวลี่ได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมยาม ครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านหมอแคนนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อหมอแคนอีหยังนอครับชื่อ
ชื่อนวลตัว
ครับหมอแคนนวลนะครับ
นวลศรี
ครับ อยู่บ้านอีหยังนอครับพ่อ
บ้านทุ่งนางโอก
บ้านทงนางโอกนะครับ จังหวัดยโสธร
จังหวัดยโส
นะครับ ครับผมวันนี้ผม สิมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครับวันนี้
ก็ดี
ครับผม
<laughs> ก็ว่าลูกศิษย์ก็คือหมายความว่า ก็ดีแล้วเพราะว่าครูอาจารย์กับแม่นบ่แบบเก่งบ่ได
ครับ ครับมาสืบสานมาสืบทอด
ว่าก็เป็น สืบสานตำนานไว้ก็ยิ่งดีแล้วว่า
ครับ
ก็ถือว่าบ่คิดบ่ฝันว่าสิมามีผู้มาคุยมาจามาเว้านำจังซี่เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ดีแล้วแต่ว่าลูกเต้านั่นก็ เป็นอะไรแค้นเก่งแล้วน่ะนะก่อนนี้ก็เลย
ครับ ครับ ปัจจุบันนี้พ่ออายุจักปีเนาะครับ
อายุ79
โอ้79นะครับ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
ธรรมดาพอไปพอมาอยู่
ครับ จังพ่อเริ่มเป่าแคนตั้งแต่อายุจักปีเนาะครับ
อายุ ประมาณ ออกโรงเรียนไป
โอ
10 หยังปีนี่แหละแต่กี้ก็บ่เก่งดอก
้หัด ครับ
พ่อนั่นเพิ่นไปซื้อมาให้เพิ่นไปขายสมัยแต่กี้ขายติ๊บ
ครับ
ไปขายติ๊บเพิ่นก็ซื้อมาให้ดวงนึงก็บ่แพง10กว่าบาท
โอ้แคนนี่บ่ครับ
แค่นี่
10 บาทนี่แหละ
10 บาท15บาทนี่ล่ะ
โอ้
มันแค่8 เฮานี่ล่ะ
แคนแปดเฮานี่บ่ โอ้
บาท
ครับ
ก็เลยเพิ่นซื้อมาให้ก็มีอาจารย์ผู้นึงอยู่หั่นล่ะเพิ่นก็เป่าเป็นตะกอน
ครับ
ค่ำกลางเว้นมาเพิ่นก็มาสานแหสานของสานห่มไม้สมัยโบราณนี่บ่ล่ะเพิ่นก็เลยเป่าให้ฟังเพิ่นก็บอกว่าคู่นั่นคู่นี่แล้ว
ครับ ครับ
ก็จำพวกเพิ่นบอกนะไปให้ฟังแล้วก็เลยมาเป่ามาเรื่อยๆ
ครับ
ก็เป่ามาโดนเติบเขาเจ้าก็เอิ้นไปเล่นหมอลำ
ครับ
ไปเล่นหมอลำก็เลยไปเขาเจ้าไปก็ไปเล่นไปเป่าใส่หมอลำนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเป่าใส่หมอลำก่อนก็มีแน่หน่อยๆแต่หมอลำเพิ่นลำเรื่องนี่เป่าดูอยู่ไปดูว่าซั่น
ครับ อ๋อ ครับ
ก็เท่านั้นตัวแล้ว
ก็เริ่มออกงานเริ่มไปนำหมอลำตั้งแต่ ออกโรงเรียนพู้นล่ะแม่นบ่พ่อ
แต่ออกโรงเรียนแล้วแล้วมาออกโรงเรียนแล้วมาบวชเป็นเณรอยู่2 ปี
โอ้ ครับ
บวชเป็นเณรสึกออกมาแล้วก็เขาเจ้ามาเอิ้นไปเล่นหมอลำนำ
อ๋อ ครับ
ก็เลยไป
ลายแคนนี่ที่หัดเทื่อแรกนี่ลายอิหยังพ่อ
ได้สุดสะแนน
หัดลายสุดสะเนียนก่อนเลยแม่นบ่ครับ
ได้สุดสะแนนก่อน
การหัดแคนการสิไปเป่าแคนนี่ก็มีครูมีบามีอ้อมีคายคือกันแม่นบ่ครับ
มีครูมีบา
อ๋อ
เนี่ยก็มีครูยกอ้อยกครูคือถึงคุณครูบาอาจารย์นี่แหละขึ้นห้างขึ้นเวทีเพิ่นก็สิปกป้องเฮาให้ไปรอดฟังมาเนี่ยนะเพิ่นว่าเนาะ
ครับ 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 ครับครับ
พ่อก็ถือเอาความนั้นล่ะว่าไปไสก็ยกใส่เกล้าใส่หัวถือว่าเป็นศิษย์ของอาจารย์แต่เก่ามา
ครับ
เฮาไปทางใดก็บ่ข้องบ่คาแต่ว่าซุมื้อ <laughs> เฒ่ามาแหน่มันก็มือก็บ่ไวลมก็บ่ดีปานใดล่ะพอได้เป่าเล่นนำหมู่นำฝูงไป
ครับ อัน พ่อหัดนำผู้ใดผู้แรกครับพ่ออาจารย์พ่อ
อาจารย์ย่อชื่อเลาอาจารย์ย่อ
อ๋อคนบ้านนี้บ่ครับ
พอ คนบ้านนี้เองแหละคนบ้านนี้
อ๋อครับ เพิ่นก็เป่าแคนใส่หมอลำคือกันเนาะครับ
เพิ่นเป่าแคนใส่หมอลำอยู่ก็ได้
ครับ ครับอยากให้พ่อร้องลายสุดสะแนนสู่ฟังแหน่ครับจักครับครับผมเป็นวิทยาทานครับ
จักน้อยๆเนาะเอาบ่หลาย วิทยาทาน
ครับ
โอ้ย
ครับถือว่า
เอาส่ำนี้เนาะนิดหน่อย
ยังแข็งแรงอยู่นะครับ พี่น้องขนาดอายุ79ปีลมก็ยังดีอยู่คือเก่านะครับพี่น้อง
ก็ พอเป่าได้
ก็เป็นธรรมดานะครับ ผู้เฒ่านะครับก็ ถือว่ายังแข็งแรงครับพี่น้องถ้าเป่าได้ส่ำนี้หาลางคนเป่าบ่ได้แล้วก็มี
ครับ เป่าก็บ่ได้ก็มีอันนี้ก็
ครับหาลางคนผมไปหัดแคนจังซี่มีแต่เพิ่นบอกเอาเพิ่นเป่าให้สู่ฟังบ่ได้อันนี้ถือว่าอีพ่อเพิ่นยังอีพ่อนวลเพิ่นยังแข็งแรงอยู่นะครับ
แข็งแรงก็พอเป่าได้
ครับผมจังลายแคนนั่นมีจักลายเนี่ยพ่อมันมี
น้อยๆโอ้ก็
ลายอีหยังแหน่ดักหลักๆเด่นๆเลยครับพ่อ
มี เด่นก็มีสุดสะแนน
สุดสะแนนครับ
แล้วก็ทางยาว
ทางยาวลายใหญ่นี่เนาะครับ
โป้ ลายใหญ่โป้ซ้าย
โอซ้าย
ทางน้อย
ทางน้อย
นั่นล่ะมีนี่แหละก็แต่ว่าแต่กี้ก็บ่หลายบ่เฮียนหลายทางเนาะเพิ่นก็ให้เป็นสุดสะแนนก็ทางยาวโป้ซ้าย
ครับ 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 ครับ
จะหมอลำเพียนลำก็ลำใส่โป้ซ้าย
โอ
หมอลำเพียน้ลำแต่กี้
สมัยพ่อใหญ่เคนดาเลานะครับ
สมัยจะมือเพียนดาเหลาพุ่นล่ะ
ครับพ่อใหญ่เคนฮุดนี่แหละติครับ
เจนหดนั่นล่ะ
ส่วนมากเพิ่นสิลำโปไซเนาะครับ
เพิ่นลำโป้ซ้าย
ครับ
มันก็เป็นธรรมดาเพิ่น
มันก็มีทางยาวทางสั้นเนาะพ่อ
มีทางยาวทางสั้น
ครับทางเต้ยอีกแม่นบ่พ่อ
ทางยาวทางเตยซุแนว
ครับ อันนี้คือ
เอา คือการเป่าแคน
อยากให้พ่อฝากไปถึง เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยครับ ว่าการหัดแคนนี่ต้องเริ่มจั่งใดต้องใช้ลมจั่งใดแบบใดนะครับ
อัน การหัดแคนเนาะเพิ่นก็ฟังเพิ่นสอนมาเพิ่นว่าการหัดแคนก็ทั้งลมก็ดี
ครับ ครับ
ทั้งมือก็เร็ว
ครับ ครับ
มันก็อยู่กับ ความคิดความหาความอ่านเรานี่ล่ะว่าใช้มือใช้ลมเป็นประโยชน์ว่า
ครับ ครับ
ค่าลมบ่ดีแล้วก็มือบ่เร็วมันก็ บ่เป็นการเป่าแคน
ครับ
ต้องเทิงมือเทิงลมไปนำกัน
น้องต้องให้มันประสานกัน
ต้องให้มันประสานกันพร้อมกันไปนำกันนี่ล่ะ
ครับ ครับ
อันนี้พ่อกับเป่ามากับลางเที่ยกับ ไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นล่ะ
ครับก็
มันต้องเปลี่ยนไป
ครับบอกง่ายๆคือว่าเดาอยู่ในคูมันนะพ่อ
เดาในครูนั่นล่ะ
ครับ
ที่แรกก็เฮ็ดมันก็บ่เป็นไปทั่วเนาะ
ครับ
ก็ซุมื้อก็บ่มันเก่งดิพอเป่าใส่นำหมู่นำลำหมู่ลำกลอนได้แหน่ไปจั่งซั้นล่ะคัน
ครับ หากินได้นั่นล่ะเนาะพ่อเนาะ
หากินได้คันหาเป่า
ครับ
คันไวหลายมันก็เมื่อยเดะบัดผู้เฒ่าเนาะบ่คือหมอลำกลอนคันลำเขาก็ลำไวมันก็
ครับ ได้ยินแต่อั่นสมัยได้ยินแต่เพิ่นว่าอั่น คันได้สุดจะเนียนแล้วนี่รายอื่นมันก็บ่ยากมัน
ลายอื่นก็บ่ยาก
แม่นแม่นอีหลีแม่นบ่พ่อ
แม่นๆได้ทุกแนแล้วได้หมดถูลายเสือลายไป
อ๋อ
สิเป่าไป เป่าใส่ลำเซิ้งบั้งไฟลำหยังก็แต่กี้ก็ไปเป่าใส่เซิ้งลำบั้งไฟนั่นล่ะ
ครับ
คันไปยามบุญยามศีลก็เป่าเซิ้งบั้งไฟไป ขอข้าวหมากขอเหล้าขอยานเขาเจ้านำวัดนั่นล่ะ
อ๋อครับผม ครับอันนี้อีพ่อนวลของเรานะครับอยู่บ้านทงนางอกนะครับ
ทุ่งนางโอก
ตำบลหยังพ่อ
ตำบลทุ่งนางโอกทุ่งนางโอก
ตำบลทงนางอกนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดยโสเรานี่ล่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดยโสนะครับผู้ใด
ยโสเรา
สนใจอยากมาสืบสานอยากมา เอาความรู้เอาวิชา
ความรู้ความหาวิชาเอาไว้ดีแล้ว
ครับ เพิ่นบ่ได้เป็นฮอดแต่หมอแคนนะครับเพิ่นเป็นฮอดหมอสูตรนะครับหมอสู่ขวัญ
<laughs> หมอสูตรหมอตุขวน
นะครับอันนี้ควรสิอนุรักษ์ไว้นะครับเพราะว่าซุมื้อนี้บ่มีแล้วบ่ค่อยเห็นแล้ว
แม่นอยู่บ่ค่อยมีดีหมอสูตรขวน
นะครับ
ก็หมอลำ
ครับ
แต่กี้ไปว่าซั่นไปเบิดเราหมดผู้แนว
ครับ
ขึ้นเวที
ครับ
<laughs> จักลำจักร้องแล้ว
จัง จังหมอแคนนี่เขาว่าต้องได้ก่อนลำแม่นอีหลีบ่
ได้แต่ก่อนเขาเป่าใส่หมอลำก่อนจื่อได้หมดนั่นล่ะ
อ๋อคันส่วนมากนี่หมอผู้เป็นหมอแคนนี่สิได้เปรียบหมอลำเนาะพ่อ
บ่ได้เรียนยาก ได้เปรียบ
ได้ทั้งก่อนลำ
<laughs> ได้ทั้งกลอนได้ทั้งแคน
ได้ทั้งลายแคนนะครับ
นั่นแหละ
ถ้าหมอแคน ฟังลายลำบ่ออกฟังหมอลำบ่เป็นบ่ได้จังหวะหมอลำนี่ก็บ่สามารถเป่าใส่ได้เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้มันก็
แม่นเป่าได้ก็พอโล
เป่าได้ก็บ่
พอโลโลเลเลไป
ถือกันน่ะนะอ้อยมัน
แม่นครับมันต้องรู้จักจังหวะรู้จักทำนองเนาะพ่อ
ต้องจักจังหวะ ทำนองลำกับการลำเราก็ฟังเสียงแคนนำ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงแม่นบ่พ่อ
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
ครับ เป็นมีพิสูจน์ได้นะครับคือ
พิสูจน์ได้
หลายไปผมก็ได้ไปสัมภาษณ์หลายหมอแคนแล้วเพิ่นก็เว้าแบบนี้คือกันเบิดเลยครับ
คือกันล่ะติ
เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องให้พี่น้องไปฝึกฟังลำนะครับฝึกฟังนี่
ฟังนี่
ฝึกฟังนี่ต้องหลายก็ ให้อันดับแรกต้องไปฟังให้มันได้ทำนองก่อนเนาะพ่อเนาะ
ให้ได้ทำนองก่อนทำนอง
คันบ่ได้ทำนองก็สิเป่ายาก
ก็เป่ายากทำนองก็คือหมอแคนเขาเป่าลำเขาก็เป่าฟังเสียงหมอลำเขาเกินเขาก็หยอดไปนำคือกันไปนำนะ
ครับหมอแคนนี่ต้องนำก้นหมอลำเนาะ
ต้องนำก้นหมอลำ
บ่แม่นว่าไปก่อนเขาบ่ฟังหน้าฟังหลัง
พอไปก่อนเขาบ่ <laughs> ก็บ่ได้มันก็มีจังหวะเป่าใส่น่ะนะ
ครับ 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 นี่คือประสบการณ์ของอีพ่อเพิ่นได้ถ่ายทอดให้เนาะครับพี่น้องนี่แหละคือ
เออ เออประสบการณ์
ปัญญาภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเป็น
ภู มิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นเฮานี่ละ
ครับอนุรักษ์สืบสานเสียงพิณเสียงแคนเสียงลำไว้ช่วยกันครับพี่น้อง
อนุรักษ์ไว้ เออซอยกันอนุรักษ์ไว้
ครับคุณพ่อเพิ่นก็ ยินดีต้อนรับถ้าผู้ใดสนใจอยากมาสืบสานอยากมาสอบถามเพิ่นนะครับมาฝากโตเป็นศิษย์เพิ่นนะครับ
เออผู้ใด เออ อืม
อยู่บ้านทงนางโอกเขาเนี่ยแหละครับจังหวัดยโสธรนะครับผม นะครับมื้อนี้ก็ มีแค่ซ้ำนี้ครับพี่น้องคันหาจังใดเดียวผมสิสัมภาษณ์เพิ่น ไว้ให้อีกท้ายคลิปไว้ให้อีกคลิปต่อๆไปนะครับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ